ที่จะมาอำเภอบ้านด่านเนี่ยขอเป็นด่านแรกเนาะในการคัดทุกท่านเนาะก็ขอให้ทุกท่านนำเสนอร้อยเต็มที่เนาะไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับ กรรมการเขาใจดี
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ได้กล่าวเปิดโครงการประกวดคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมดีเด่นระดับโซนที่หนึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
นะครับเป็นโซนในเมืองนะครับแล้วก็มีความเรียกว่าความหลากหลายนะครับในเรื่องของ ของ ประชาชนนะครับนะครับแล้วก็การทำหน้าที่นะครับของอสมเนี่ยนะครับ ถือว่านะครับก็จะมีความหลากหลายนะครับในกลุ่มประชาชนที่เราดูแลนะครับ วันนี้เป็นการประกวดอสมดีเด่นถือว่าเป็นภารกิจนะครับที่สำคัญ เรียกว่าเป็นภารกิจระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับที่เราจำเป็นนะครับที่จะต้องเลือกอสมที่ทำหน้าที่ในทุกปีนะครับที่นะครับเขตที่แปดเขตที่เก้า และเขตที่สิบ ทั้งหมดมี ยี่สิบจังหวัด นะครับเราก็จะเป็นตัวแทนจากจังหวัดไประดับภาคระดับเขตนะครับจากเขตไปสู่ระดับภาคซึ่งตัวนี้จะมีความดีเด่นนะครับระดับโซนที่หนึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ประชาธิปไตยเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นเสมอหากมีความ โดย กายหลักการทำงาน วางแผนจัดทำ แนะนำ พอใช้เสร็จแล้วก็นำไปเป็นปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์วัตถุที่วัตถุ แก่มาห้าร้อยกรัมหัวปีสอง
มาแชร์ร่วมกันนะครับเนาะ ในส่วนของลูกเต้ม
มารับวัคซีนตามเกณฑ์อายุพร้อมแนะนำการดูแลบุตรหลานหลังการฉีดวัคซีนเช่นกัน
ก็จะเอา
แก่ผู้สูงอายุในหมู่บ้าน
ที่วิจัย อาสาสมัคร
และบุตรหลาน
นะคะก็คือกลุ่มวัยทำงาน กลุ่มนี้เราก็จะสอนในเรื่องของการออกกำลังกาย
เอง
ที่เราจะ
การ
เริ่มเริ่มน้อง คือให้ความรู้ เป็นโครงการเพิ่มมานะคะ ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ดูแลนะคะจะได้ดูแล แล้วก็
ในหมู่บ้านของเรา มี โรคเบาหวานความดัน เพิ่มเยอะขึ้นเลยเราเลยมี การจัด Blue Station เป็นการแนะนำชาวบ้าน
ทำลาย
เอกในเรื่องการที่เชียร์มาราธอนแล้วจะเห็นรูปอยู่บ่อยๆที่อนุสาวรีย์นะคะ
วันเดียวแล้วก็ได้กินยาแล้วก็ไม่ขาดยาเพราะว่าคุณยายจันนี้อาศัยอยู่กับสามีตาบอดทั้งคู่สามีเป็นโรคโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ
คือที่ ความใดการเกิดจากการที่ผู้ป่วยจิตใจซึ่งเป็นยาให้เป็น
การนำเสนอนะคะ
สาระแก่บุตรหลานได้ค่ะ การป้องกันในชุมชนค่ะ การให้ความรู้การให้มี มีที่อยู่อาศัยที่เป็น
เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็สุขภาพจิตก็จะดีขึ้นในเรา ดีที่สองค่ะชุมชน
พบปะการคัดเลือกอสมดีเด่นนะคะ
ก็คุณยายทานไว้เผื่อถ้ามันมีซองยาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ดูได้ว่าซองยาอันเนี้ยเป็นยาตัวไหนเอามาตัดเป็นช่องเป็นช่องแล้วก็ทำตามวันค่ะที่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะ
จริงๆอ่ะอยากแนะนำว่าอันนี้เป็นตัวหมัก อ่าไอ้คือไม่ต้องให้มาเรียนตรงนี้นะคะ ให้มัน
แต่เราต้องต้องนำเสนอด้วยความมั่นใจ นะครับ มั่นใจพูดชัดเจน นะครับ ไม่อ่านนะครับ แล้วก็
หรือว่าเป็นข้อเสนอแนะนะครับ ก็คืออยากจะให้ดูในเรื่องของการนำเสนอนะครับผมการนำเสนอนี้ก็คืออาจจะต้องให้กระชับเหมือนที่ ท่านอาจารย์
ปรบมือเป็นการแสดงความยินดีกับนางสาวสุวรักษ์เอ่ยนางสุวรักษ์เขตมนชัยครับอำเภอเมืองนะครับ สาขาการส่งเสริมสุขภาพครับ วนรำครับจากอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ แสดงความยินดีกับอสมอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ นางสุวรรณภา โสรำพันธ์ใช่ไหมครับ สาขาที่แปดครับ สาขาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ในชุมชนครับ ทองนะครับอสมอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ สาขาที่สิบสองสาไปแล้วว่างั้น หกแล้วบอก ได้หกไปแล้ว ยินดีด้วยนะครับกับอสมอำเภอเมืองนะครับ